มาม่ารอบดึก กี่ทุ่มเนี่ย 3 ทุ่ม ฝนก็ตก ได้ยินเสียงเขียดไหม ฟ้าร้องด้วย หิว สงสัยพยาธิเยอะ เมื่อตอนบ่ายๆ กินก๋วยเตี๋ยว เอ้ย เกาเหลา ชามเบ้อเร่อ พร้อมข้าวเปล่า นี่ดึกๆ หิวอีกแล้ว เมื่อไหร่จะผอมวะเนี่ย หิว หิว มีงั้นนอนไม่หลับ หิวต้องจัด เสียงนก เอ้ย เสียงกบ เสียงเขียดร้อง ไวไว ไวไวโบราณ รุ่นนี้รุ่นโบราณ กินแต่ยี่ห้อนี้ กินแต่รุ่นนี้ รุ่นอื่นไม่กิน กินข้าวอีกหน่อยนะ แอบกินข้าวอีกหน่อย ชีวิตติดข้าว มันหิว มันหิว กินข้าวกับมาม่า เคยกินป่ะ เคยกินกันไหม อร่อย อร่อยเหมือนเดิม อร่อยเหมือนเดิม ฝนตกแรง ลมก็แรงวันเนี้ย กลางวันโคตรร้อน กลางคืนฝนตก ลมแรง อันนี้มานอนมากินนำกันเด้อ ไอ้นอนแล้วแล้วไปอด ไอ้ยังมานอนกับต้มมาม่า ไม่ยังกินไม่ได้เมื่อคืน ผมยังกินมาม่า รสดั้งเดิม ฟ้าฮ้องนะ บ่ได้สาบานเด้อ บ่ได้สาบานไผเด้อ